โยมอยากรู้ไหมว่าตอนนี้จิตของโยมเป็นจิตดีหรือไม่ดีมองอารมณ์ตัวเองสิเพราะอะไรโยม ในดีมีเสียในเสียมีดี ไอ้ที่ภาพเคยสอนเรื่องของการเล่นแร่แปรธาตุจำได้ไหม เรื่องของการเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยอันนี้ยังสอนไม่จบนะแต่กำลังจะพูดต่อไปว่า เมื่อไรก็ตามที่จิตของไออารมณ์ต่างๆเนี่ยโลภโกรธหลงเนี่ยอย่างน้อยๆนะแม้มันจะไม่ดีนะแต่มันเท่าแต่มันแทบให้เราเห็นว่าจิตของเราอ่ะมันตั้งอยู่บนฐานไหนจิตต้องมีอารมณ์โยม จิตต้องมีอารมณ์ พระอาจารย์วันนี้จิตโยมดีไหม ดูให้หน่อยซิอย่างนี้นะไม่ต้องดูหรอกพระก็บอกว่าโยมกลับไปมองโยมแล้วโยมเป็นยังไงอ่ะถ้าจะถามคำพูดโยมเป็นยังไงโอ้พระอาจารย์ช่วงนี้ทุกข์เออจิตแบบดีแล้ว เพราะอะไรเพราะอารมณ์นะอารมณ์ของเราเป็นตัววัดว่าจิตของเรามีคุณภาพขนาดไหน คุณภาพของจิตวัดกันที่อารมณ์ ถ้าคุณภาพจิตโยมดีอารมณ์ของโยมจะเป็นอุเบกขาจิตของโยมจะเป็นจิตที่ดี จะเป็นจิตที่อุเบกขาเป็นจิตที่สุข แต่ถ้าคนทั้งอาทิตย์เนี่ย ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะอารมณ์ของโยมเนี่ยดีดยิ่งกว่ากราฟหุ้นอีกเนี่ย แดงแจ๋แดงแจ๋เลยนี่นะ นั่นแปลว่าคุณภาพจิตของโยมเนี่ย แย่มาก แย่มากนั้น สรุปง่ายๆเลย เราจะเห็นจิตเราก็ต่อเมื่ออะไรนะเราเห็นอารมณ์นั่นน่ะเห็นจิต จิตเกิดขึ้นได้ยังไง จิตขึ้นเกิดจิตเกิดขึ้นจากไหน จิตคือตัวรู้จิตเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสอันนี้คือที่มาของจิต โยมอ้อยเห็นอันนี้เป็นสีแดงใช่ไหม จิตโยมเกิดแล้ว โยมมาดูอันนี้เป็นสีชมพูดับจากนี่ละมาเกิดนี่ละเห็นไหมนี่หนึ่งนาทีอ่ะจิตของเราเกิดดับเกิดดับเนี่ยเป็นล้านล้านดวง ไอ้ แต่สิ่งสำคัญสุดนะแม้จิตจะเห็นเยอะแต่จิตจะเลือกเห็นอารมณ์ทีละอารมณ์ เหมือนโยมเห็นแก้วน้ำแก้วนี้บางคนก็บางคนก็เห็นสีชมพูก่อนจิตบอกว่าชมพูก่อนแล้วขาวคนบางคนเห็นพร้อมกันเนี่ยอาจจะไม่มองตรงนี้ก่อนอาจจะมองตรงนี้ก่อนอาจจะมามองตรงนี้ก่อนเนี่ย ในหนึ่งนาทีกระบวนการของจิตมันเกิดดับเกิดดับมาเนี่ยมากมายมหาศาลดังนั้นโลกใบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ตามชาร์ตเนี่ย จึง คืออารมณ์ที่เข้ามาเชื่อมโยงกับจิตของเราคุณภาพจิตของเราดีไม่ดีอ่ะอยู่ที่อารมณ์เนี่ยภาพบอกอ่ะ โลกใบนี้จึง คืออารมณ์ที่เข้ามาเชื่อมโยงจิตจิตใดอยู่เหนืออารมณ์จิตนั้นอยู่เหนือโลก การยกจิต ยกจิตให้สูงคือยก การยกจิตให้สูง อธิษฐานจิตให้จบแล้วยกจิตให้สูงมีคนถามว่าพระอาจารย์เราจะยกจิตให้สูงได้ยังไงคือยกจิตให้อยู่เหนือ เหนืออะไร เหนืออารมณ์ที่เห็นให้ได้ เขามาห้าสิบตัวเองอย่าอย่าไปเถียงชนะ เขามาห้าสิบอย่าไปห้าสิบ เถียงได้ไหมได้ยี่สิบสิบดังนั้น การอธิษฐานจิตเพื่อจบศึกษามาแล้วแล้วการยกจิตให้สูงคืออะไรนี่ไงเอาจิตอยู่เหนืออารมณ์ ทุกวันนี้โยมเนี่ยอธิษฐานจิตจบแล้วแต่ยกจิตไม่เป็นด้วยมันก็จึงทำให้เข้าสู่วงล้อกรรมใหม่ไม่ได้ บางคนนะ อธิษฐานจิตแล้วจบคือจบกับสามีละแต่ยกจิตไม่เป็นการจะเข้าสู่วงล้อกรรมใหม่ไม่ได้ก็ยังเอานิสัยเหมือนเดิมอย่างเงี้ยทะเลาะกับคนที่บ้านอยู่มันยกอารมณ์ไม่เป็นมันอยู่เหนืออารมณ์ไม่เป็นมันจึงไม่เข้าเงื่อนไขของการเข้าสู่วงล้อกรรมใหม่ บางคนบอกว่าพระอาจารย์ทำไมครอบครัวโยมจึงเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โยมก็จบแล้วนะโยมก็ขอขมากรรมแล้วนะอโหสิกรรมกับจิตแล้วนะขอขมากรรมเขาแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่ทำไมโยมก็ยังดึงขึ้นมาไม่ได้สักทีเพราะอะไรเพราะโยมยังยกจิตไม่เป็น ดังนั้นการยกจิตคือการยกอะไรเนี่ยสองบรรทัดสุดท้ายเนี่ยคือคำตอบ อยู่เหนืออารมณ์จิตนั้นจะอยู่เหนือโลก วันนี้เนี่ยไล่เก็บรายละเอียดธรรมะให้แทบทุกข้อที่เรียนมาเลยนะ ใหม่ๆเวลาเราทอดไข่ก็อาจจะต้องทอดบ่อยๆแต่ถ้าเราหมั่นยกบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าจิตมันจะสูงเองอัตโนมัติมันจะรู้เองการตื่นรู้ของจิตนี่มันฉลาดมากนะเหมือนโยมพยายามที่จะเพียรที่จะเพียรที่จะฝืนมันยกมันยกมันอะใหม่ๆเนี่ยการยกจิตเนี่ยโยมโยมทุกวันนี้โยมคิดว่าอะไรรู้ไหมโยมคิดว่ายกครั้งเดียวแล้วมันจบไงมันไม่ใช่อะ จิตไอตัวอารมณ์มันมากระทบเราเยอะแยะมากมายไปหมดอะโยมต้องฝึกยกกับเรื่องเดิมๆนั่นแหละอยู่เหนืออารมณ์เดิมๆบ่อยๆบ่อยๆบางคนบอกว่าพระอาจารย์โยมก็ยกแล้วนะแต่ยกแต่มันยังไม่สูงอะ การยกจิตเป็นกับยกจิตให้สูงเนี่ยโยมว่ามันเหมือนหรือต่างกัน กับคำพูดเมื่อกี้นี่การยกจิตให้ตัวเองอยู่เหนืออารมณ์ที่ตัวเองไม่ชอบบ่อยๆบ่อยๆเราอยู่เหนือโลกแต่ถ้าเรายกบ่อยเข้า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 จิตตัวนี้มันจะสูงส่งเองดังนั้นหน้าที่ของโยมคือต้องไปยกจิตให้ให้สูงส่งให้ได้จุดมุ่งหมายคือไม่ใช่แค่ยกจิตแต่ต้องยกจิตให้มันสูงขึ้น มันจึงจะไปตอบโจทย์เรื่องของการเปลี่ยนวงล้อกรรมใหม่ในชีวิตของเราได้ทุกวันนี้บางคนติดแค่เงื่อนไขเดียวเนี่ย ยกจิตให้สูงมาเป็น ถ้าเราพยายามเห็นเห็นอารมณ์ของตัวเองบ่อยๆเข้าแล้วเนี่ยเนืองๆแล้วเนี่ยเห็นความไม่เที่ยงแท้ของมันด้วย จะเกิดยังไงขึ้น ความว่างจะเกิดไหมถ้าเรายกจิตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยยกจิตอยู่เหนืออารมณ์ยกจิตอยู่เหนืออารมณ์แล้วความว่างมันจะเกิดไหมโยมว่ามันจะเกิดกับความว่าง โยมความว่างไม่ได้หมายความว่าจิตไม่มีอะไร แต่จิตมันมีทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่า ผลที่ทำให้เกิดความว่างคือเรารู้จักจิตของตัวเองมากขึ้นนะ ตามรู้ความเป็นจริงในจิตเพื่อรับรู้อารมณ์มากขึ้นคือเข้าใจอารมณ์คือความว่าง แต่ถ้าโยมว่างไม่ได้คือโยมจัดการกับอารมณ์ในจิตไม่ได้ มันบัดได้ ความว่างไม่ใช่หมายความว่าวันนี้โยมมาตื่นเช้าขึ้นมานะโยมนั่งกินกาแฟนั่งเก้าอี้นะกินกาแฟวันนี้หัวพระอาจารย์หัวโยมโล่งมากเลยหัวโยมโล่งมากเลยกินกาแฟวันนี้มันว่างพระอาจารย์อันนี้คือความว่างไหม ไม่ใช่ความว่างนะเนี่ย พระเจ้านี้โยมตื่นขึ้นมาหัวโยมไม่คิดอะไรเลยโยมกินกาแฟโยมก็มองอะไรมีความสุขวันนี้โยมว่างมากพระอาจารย์ไม่ใช่ความว่างอันนั้นน่ะ มันไม่ใช่ความว่างนะ พูดอย่างนี้ก่อนแล้วโยมก็บอกว่าโอ้พระอาจารย์วันนี้จิตโยมถึงธรรมมากว่างโล่งหัวโยมโล่งนี่มาใจ การที่เรายกจิตอยู่เหนืออารมณ์ได้ก็หมายความว่าจิตเราเริ่มเริ่มจากกระบวนการของมีเหตุและผลเมื่อไรก็ตามที่โยมตอบอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในจิตของเราได้นั่นน่ะเราคือมีเหตุผลให้กับตัวเองว่าทำไมเราต้องทำเรื่องนั้นจิตมันจะละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆเมื่ออารมณ์ดับจิตก็ว่างเข้าใจอารมณ์ตัวเองจิตว่างทันทีอันนี้คือจิตว่างที่มีพลัง แต่ถ้าโยมตื่นขึ้นมากินกาแฟ นั่งหน้าบ้านนั่งดื่มพระอาจารย์วันนี้โยมว่างแต่จิตมีพลัง แต่ถ้าว่างด้วยการดับอารมณ์ได้เมื่อไหร่วันนั้นจิตมีพลังจิตมันจะไปตั้งอยู่บนฐานสี่ฐานด้วย คืออะไรฐานสี่ฐานของจิตอะ นิ่ง เย็นเปี่ยมปัญญามีเมตตาอันเนี้ย จิตตั้งอยู่บนสี่ฐานโดยไม่ต้องทำสมาธิภาวนาเลยไปจัดการกับอารมณ์ตัวเองให้ได้ยกจิตให้มันสูงให้ได้แล้วดับอารมณ์ให้ได้จิตว่างแบบมีพลัง พลังเกิดขึ้นเลยโยม โยมเห็นไหมเวลาโยมสามารถดับอารมณ์จัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้เนี่ยเมื่อนั้นนะโยมโยมจะมองคนที่อยู่รอบเราแบบแบบมีปัญญาแล้วโยมจะไม่โกรธเขาเลยนะโยมจะเข้าใจแบบมีพลังจิตณขณะนั้นคือจิตที่สามารถที่จะยกจิตอยู่เหนืออารมณ์ได้เป็นเงื่อนไขเงื่อนไขหนึ่งของการทำให้จิตนี้เข้าสู่วงล้อกรรมใหม่ไง อันเนี้ยเรากำลังเติมตัวรู้ที่เป็นปัญญาให้จิต โยมเชื่อไหมเนี่ยวันนี้นะตัวรู้ตัวนี้มันจะก่อเกิดให้โยมเห็นและเข้าใจได้ก็ต่อเมื่อ โยมจะไม่ไปเป็นคนที่เลวกว่า สำหรับคนที่เข้ามากระทบพระเจ้าบอกไว้ชัดเจนใช่ไหม เขามาห้าสิบเราเถียงเขาจนชนะเราเร็วกว่าเขา ที่เราคุยกันวันนี้ทั้งหมดมันคือธรรมะอัปเดตนะแต่มันเป็นการธรรมะอัปเดตที่ละเอียดลงไปในจิตว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราศึกษาเรื่องอะไรเรื่องการเข้าสู่วงล้อกรรมใหม่ แล้วหลายคนก็บอกว่าพระอาจารย์วิธีการยกจิตเป็นยังไงยกจิตเป็นยังไงคำถามนี้มีมาตั้งแต่มาภาพเริ่มสอนการเข้าสู่วงล้อกรรมใหม่ และบางคนก็บอกว่าพระอาจารย์ยกจิตมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงโยมไม่เข้าใจบางคนก็บอกว่าพระอาจารย์โยมไม่เข้าใจว่าการอธิษฐานจิตเพื่อจบมันเป็นยังไงเขาก็ไม่เข้าใจอีกแต่วันนี้เนี่ยอธิบายกระบวนการเชื่อมโยงของการทำให้จิตนี้เป็นจิตที่สามารถอธิษฐานเพื่อจบได้แล้วการยกจิตมันเป็นวิธีการที่ยากหรือง่าย ง่ายมากนะง่าย ง่ายในบางเวลาสำหรับคนไม่มีสติ แต่จะง่ายสำหรับคนที่เพียรฝึกฝนโยม เวลาโยมกำลังจะฝืนอารมณ์ตัวเองอะโยมบอกตัวเองเลยว่า โยมจะอดทนฝืนกินยาขมแก้วนี้ให้ได้เพื่อสุขภาพที่ดีหรือโยมจะไม่กินมันแล้วโยมก็กลับไปกินน้ำตาล โยมก็กลับไปใช้ชีวิตปกติเลยโยมก็กินในสิ่งที่โยมชอบเลยคือตายเหมือนกัน เราจะกินสุขอาหารสุขภาพเราจะกินไม่ดูแลตัวเองตายเหมือนกันไม่ตายเหมือนกันแต่โยมระดับของการตายมันไม่เหมือนกันนะ โยมบอกว่าวันนี้อารมณ์นี้พระอาจารย์มันฝืนยากมากโยมจะฝืนได้ยังไงโยมฝืนอารมณ์ไม่ได้และโยมอยู่เหนืออารมณ์ไม่ได้มันมีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นโยมเป็นคนมีอัตตาสูงแค่นั้นเอง โยมจะยกตัวเองขึ้นมาเนี่ยยกจิตของตัวเองเนี่ยขึ้นมาอยู่เหนืออารมณ์เนี่ย เหตุผลที่ยกไม่ได้ไม่ใช่เพราะโยมไม่มีปัญญานะโยมรู้หมดเลยว่าเมื่อยกจิตให้สูงแล้วเนี่ยวงล้อกรรมใหม่มันเกิดแต่ทุกวันนี้ที่มันยกไม่ได้เพราะอัตตามันค้ำคอ อัตตามันปิดปากไว้ อัตตามันมันมันไม่ทำให้เราสามารถเกิดเป็นคนที่มีเมตตาได้อย่างถึงที่จนสามารถยกจิตอ่ะทั้งทั้งที่โยมฝืนที่จะ ดื่มดื่มยาแก้วนี้ที่มันขมเนี่ยอาจจะขมติดปากไปสักสองวันสามวันนะแต่ร่างกายมันดีอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าฝืนแล้วมันไม่ใช่เป็นตัวของตัวเองสักวันสองวันแต่โยมทำบ่อยเข้าบ่อยเข้าอ่ะจิตโยมเปลี่ยนเลยนะ และในท้ายที่สุดห้าบรรทัดบนนี้มันทำให้เราเกิดจิตว่างนะแต่จุดประสงค์ของจิตว่างเนี่ย มันมีประโยชน์อีกจุดประสงค์ของจิตว่างมีประโยชน์อีกอ่านมาบรรทัดข้างล่าง ไอ้จิตที่ว่างที่ว่าเนี่ยมันมีประโยชน์อยู่แล้ว แต่ข้อดีของจิตว่างมันมีอีกจิตว่างบ่อยๆจิตว่างบ่อยๆนิพพานไงโยม เพราะอะไรฝืนอารมณ์บ่อยๆตัวตนไม่มี นี่คือนี่คือการสรุปคำสอนที่ง่ายที่สุดโดยไม่ต้องไปอิงคำสอนที่มันเป็นภาษาธรรมที่อยู่ในพระไตรปิฎก ข้อดีของจิตว่างคืออะไร นิพพานมันอยู่แค่เอื้อมทันทีโยม จิตว่างได้มากเท่าไหร่บ่อยเท่าไหร่นิพพานอยู่แค่เอื้อม